Are you feeling? nửa rắc nửa rắc điên nát như nghe tao đồn cợt. Nửa rắc trong trái I'm mushy, mushy, yeah. จอยากให้อ้านที่แสนไกลจะแห่งไหนที่ดทใดถ้ามีเธอไปจะมีฉันเป็นเพื่อนใจอย่าวันไวให้เธอเชื่อฉัน ใจมากี่คนที่รู้คื่ตอนนี้ที่เจอแล้วไม่ว่าอยู่หรือห่างกันไปเส้นทางไกลจะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบาไม่ติงกัน,นที่ผ่านกันมาไม่ต้องงอนตาก็เข้าใจ เราจะสำเร็จไปได้วยกันนะถ้ามีคนทำได้เราก็ทำได้ถ้าคนธรรมดาธรรมดาทำการนี้ทำได้ยุง่งยากไม่มีอะไรที่มันจะทำไม่ได้นะเดีนะ๋ยวคุณอาเป็นใครไปนะให้ไปเสร็จนะกลับมานั่งที่เดิมนะ Vamos oh, oh. thank mm -hmm. you วันนี้เราก็สิ้นสุดกิจกรรมนะครับสาหรับกิจกรรมแพเศรษฐีสีสั้นสามนะครับวันนี้จบกันอย่างเรียบร้อยนะวันนี้เราก็จะชมบรรยากาศนะภาพถ่ายยังภาพบรรยากาศนะฮะกับจุดชมวิวนะสะพานที่สวยงาม,ท,งามที่สุดจุดท่องเที่ยวนะ้แพนะลิ้นช้างนะฮนะนะท่าแพลิ้นช้างน,นี้สวยงามมากมาครั้งหน้าเราจะมาลงแพกันอีกครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับไป